ซึ่งนอกจากเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตัวแล้ว ชาวบ้านที่เขาไป นี้ค่ะ ซึ่งเสพยาจนหลอน แล้วอุ้มลูกชายหกเดือน
นั้นคนที่ก่อเหตุเนี่ยหันไปเห็นพอดี วิ่งตาม
ครับ
ตัวหญิงคลุ้มคลั่งที่จับสามีเอาไว้เป็นตัวประกันค่ะ
คลุ้มคลั่งถือมีดอุ้มลูกวัยแปดเดือนจับเป็นตัวประกันจะให้ตำรวจ เอาเฮลิคอปเตอร์ไปรับ
โครงการนาคาพิทักษ์รักประชา ตำรวจภูธรภาคสี่ จากสถิติการรับแจ้งเหตุของหน่วยงานในสังกัดตำรวจภูธรภาคสี่ในห้วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีสถิติการรับแจ้งเหตุผู้ป่วยจิตเวชก่อเหตุในพื้นที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สามสิบสี่ ราย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บจากการระงับเหตุถึง สิบ ราย มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด ราย และมีมูลค่าความเสียหายของทรัพย์สินจำนวน สามล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งนับว่าเป็นปัญหาที่ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบโดยตรงต่อร่างกาย ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พลตำรวจโทยันยงเวชโอสถ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงสภาพของปัญหา จึงได้เริ่มการดำเนินโครงการนาคาพิทักษ์รักประชา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อจัดเก็บข้อมูลสถานภาพจำนวนผู้ป่วยจิตเวชสำหรับประเมินความเสี่ยงต่อการก่อเหตุของผู้ป่วยจิตเวช สอง เพื่อนำข้อมูลสถานภาพจำนวนผู้ป่วยจิตเวชไปใช้ในการวางแผนแก้ไขปัญหา สาม เพื่อบูรณาการการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหา สี่ เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินการและสร้างทักษะการปฏิบัติของฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง ห้า เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายท้องถิ่นในการค้นหาและป้องกันปัญหาของผู้ป่วยจิตเวช ซึ่งกำหนดให้หน่วยงานตำรวจในสังกัดทั้ง สิบสอง จังหวัด สองร้อยห้าสิบสอง สถานี เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ห้วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โดยมอบหมายสั่งการให้สถานีตำรวจทุกแห่งในสังกัดดำเนินการสำรวจผู้ป่วยจิตเวชในพื้นที่ แล้วรวบรวมข้อมูลผู้ป่วยทั้งหมดเสนอต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพื่อนำไปขับเคลื่อนโครงการ โดยการร่วมหารือและเรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน จัดการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจและขอความร่วมมือในการดำเนินโครงการ รวมถึงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชน อีกทั้งเพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดออกคำสั่งรองรับการปฏิบัติในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และแต่งตั้งคณะทำงานฝ่ายต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม จากนั้นจึงเริ่มเข้าสู่กระบวนการปฏิบัติของโครงการนาคาพิทักษ์รักประชา ซึ่งสามารถสรุปขั้นตอนกระบวนการได้ดังนี้ กระบวนการที่หนึ่งการค้นหาผู้ป่วย โดยชุดปฏิบัติการบูรณาการระหว่างตำรวจฝ่ายปกครองและสาธารณสุขหรืออาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน ดำเนินการเอ็กซเรย์ด้วยการลงสำรวจจากพื้นที่จริงบนฐานข้อมูลของผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ประกอบกับการสำรวจจากฐานข้อมูลของหน่วยงานสาธารณสุขเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลสถานภาพของผู้ป่วยในหมู่บ้านที่แท้จริง กระบวนการที่สองการคัดแยกผู้ป่วย ดำเนินการคัดแยกผู้ป่วยจากการสำรวจโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับสาธารณสุขและกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วแบ่งผู้ป่วยออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือมีประวัติรับการรักษา ซึ่งจะถูกส่งข้อมูลไปเข้าสู่กระบวนการคัดกรองในกระบวนการต่อไป กลุ่มที่สองคือกลุ่มไม่มีประวัติรับการรักษา จะนำส่งตัวผู้ป่วยไปเข้ารับการคัดกรองโดยหน่วยงานสาธารณสุขเพื่อจำแนกผู้ป่วยออกเป็นสามกลุ่มสีตามกระบวนการคัดกรอง กระบวนการที่สามการคัดกรอง ดำเนินการคัดกรองผู้ป่วยที่มีประวัติรับการรักษาโดยคณะกรรมการคัดกรองผู้ป่วยระดับอำเภอประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสาธารณสุขอำเภอ ผู้กำกับการหรือหัวหน้าสถานีและฝ่ายปกครองเพื่อจำแนกผู้ป่วยออกเป็นสามกลุ่มสีดังนี้ กลุ่มสีแดงคือกลุ่มเฝ้าระวังสูงสุด มีพฤติกรรมก้าวร้าวมีความเสี่ยงสูงในการก่อเหตุความรุนแรงกลุ่มสีเหลืองคือ กลุ่มเฝ้าระวังสูงมีพฤติกรรมก้าวร้าวมีความเสี่ยงในการก่อเหตุ และกลุ่มสีเขียวคือกลุ่มเฝ้าระวังไม่เคยมีประวัติการก่อเหตุรุนแรง เป็นผู้ป่วยที่ยินยอมหรือสมัครใจรับการบำบัดรักษา จากผลการบูรณาการการปฏิบัติทำให้สรุปยอดจำนวนผลการคัดกรองผู้ป่วยในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสี่ห่วงวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดังนี้ ยอดรวมผู้ป่วยจิตเวชทั้งหมดจำนวน สองหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย เป็นผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติดจำนวน หนึ่งห หมื่นสองพันสามร้อยสิบสอง ราย ยอดรวมผู้ป่วยจิตเวชจำแนกตามกลุ่มสีดังนี้ กลุ่มสีแดง สามพันยี่สิบแปด ราย กลุ่มสีเหลือง เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบแปด ราย และกลุ่มสีเขียว หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด ราย ซึ่งคณะทำงานในทุกจังหวัดจะจัดให้มีการประชุมเพื่อวิเคราะห์คัดกรองจัดกลุ่มสีผู้ป่วยจิตเวชเป็นประจำทุกเดือน กระบวนการที่สี่ กระบวนการคุ้มครอง เป็นกระบวนการสำคัญของโครงการด้วยการจัดตั้งทีมปฏิบัติการสองทีม เพื่อปฏิบัติภารกิจของโครงการดังนี้ หนึ่ง ทีมเผชิญเหตุ หรือทีมยุทธวิธีไม้งาม ตำรวจภูธรภาคสี่ได้จัดและฝึกยุทธวิธีให้ทุกตำบลมีทีมเผชิญเหตุ โดยผ่านการใช้ไม้งามเพื่อระงับเหตุ ชุดกำลังประกอบไปด้วย หนึ่ง กำนันผู้ใหญ่บ้าน สอง เจ้าหน้าที่ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล สาม อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน สี่ ตำรวจอาสาประจำหมู่บ้าน ห้า ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หก สายตรวจตำบล และ เจ็ด ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินของเทศบาลตำบล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล ทำหน้าที่ระงับเหตุผู้ป่วยทางจิตที่มีอาการคลุ้มคลั่ง สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ได้ให้ความสำคัญถึงความปลอดภัยในการระงับเหตุของเจ้าหน้าที่ ด้วยการจัดให้มีการซักซ้อมเผชิญเหตุ และการฝึกอบรมยุทธวิธี เพื่อเพิ่มทักษะการระงับเหตุบุคคลคลุ้มคลั่ง เช่น การฝึกใช้อาวุธปืน เทรเซอร์กัน การฝึกใช้ไม้งามเป็นต้น สอง ทีมผู้พิทักษ์ เป็นทีมผู้มีจิตอาสา มีความรู้ความเชี่ยวชาญเชิงจิตวิทยาประจำทุกตำบล ชุดกำลังประกอบไปด้วย หนึ่ง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สอง อาสาสมัครสาธารณสุข สาม เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล สี่ สายตรวจตำบล และ ห้า อาสาสมัครหรือจิตอาสา ทำหน้าที่ออกสำรวจเพื่อเยี่ยมเยียนติดตามอาการและสอดส่องพฤติกรรม เพื่อเป็นการป้องปรามมิให้ผู้ป่วยมีอาการกำเริบ หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดหรือวัตถุมึนเมา จากการจัดตั้งทีมปฏิบัติการทั้ง สิบสอง จังหวัดที่พร้อมสนับสนุนภารกิจของโครงการ สรุปยอดจำนวนได้ดังนี้ ทีมเผชิญเหตุมีจำนวน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทีม และทีมผู้พิทักษ์มีจำนวน สามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ทีม สำหรับการดำเนินการในขั้นตอนต่อไป กลุ่มสีแดงจะถูกนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ทั้งตามกฎหมายยาเสพติด หรือตามกฎหมายสุขภาพจิต ดำเนินการบำบัดรักษาในสถานพยาบาลผู้มีอาการป่วยทางจิต หรือโรงพยาบาลจิตเวช และหากสถานพยาบาลดำเนินการบำบัดรักษาผู้ป่วย แล้วจำหน่ายผู้ป่วยกลับสู่ชุมชน ทีมผู้พิทักษ์ก็จะเข้าไปทำหน้าที่สอดส่องผู้ป่วยตามระบบต่อไป สำหรับกลุ่มสีเหลืองและกลุ่มสีเขียวจะนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาด้วยชุมชน โดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง การดูแลจากครอบครัวหรือญาติของผู้ป่วย เพื่อให้เป็นไปตามกระบวนการของโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ จากนั้นทีมผู้พิทักษ์จะไปทำหน้าที่สอดส่องดูแล ติดตามให้ผู้ป่วยมีการรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงป้องปรามมิให้ผู้ป่วยไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดหรือวัตถุมึนเมา เพราะหากไม่กำกับดูแล ผู้ป่วยอาจจะกำเริบและก่อเหตุรุนแรงขึ้นได้ จากการปฏิบัติของทีมผู้พิทักษ์ที่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม โดยเพิ่มช่องทางในการดูแลสอดส่องผู้ป่วย เช่น สถานีตำรวจภูธรหัวโทน ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด มีผู้ป่วยจิตเวชจำนวน สามสิบห้า ราย จัดให้มีการรับแจ้งสถานภาพผู้ป่วยผ่านกลุ่มไลน์ ด้วยการเชิญผู้ปกครอง ญาติพี่น้อง หรือผู้ดูแลผู้ป่วย เข้าเป็นสมาชิกกลุ่มไลน์ผู้พิทักษ์ของสถานีตำรวจ ในการแจ้งเหตุ แจ้งสถานการณ์ของผู้ป่วย รวมถึงรับแจ้งเหตุคลุ้มคลั่งในพื้นที่ ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วต่อการเข้าไปสอดส่องดูแล หรือระงับเหตุได้อย่างทันท่วงที กระบวนการที่ห้า กระบวนการคืนคนดีสู่สังคม ด้วยการฟื้นฟูสภาพจิตใจกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวหรือกลุ่มสีเหลือง โดยการเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ที่บูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง แพทย์ และสาธารณสุข หรืออาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน จัดกิจกรรมฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ป่วย และส่งเสริมทักษะการใช้ชีวิตในสังคม เพื่อทำให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ โดยไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคม โดยตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น เป็นหน่วยงานนำร่องในการจัดการอบรมเพื่อบำบัดฟื้นฟูสภาพจิตใจให้แก่ผู้ป่วยจิตเวชตามรูปแบบการบำบัดรักษาของโรงพยาบาลจิตเวช ต่อมาตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย และตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ได้นำรูปแบบมาประยุกต์ใช้เพื่อบำบัดรักษาผู้ป่วย รวมถึงการติดตามอาการหลังจากการบำบัดด้วย ยอดรวมผู้เข้ารับการบำบัดทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ราย
ผมมานั้นยี่สิบวันผมผมไม่คิดถึงยาเลย ผมว่าเสพยาก็ได้ออกไปบ้าน แต่ผมขอว่าผมจะไปใช้เวลาไปบวช ให้แม่ ให้ครอบครัวผมให้ผมจะเลิกยาเสพติดครับ
เออหลายเอ้ยเป็นคนดีตลอดไปเด้อให้เป็นคือยังความเว้าความเพิ่นปั้นตูขึ้นมา ผู้ใดเพิ่นก็ให้จูเป็นความดีเจ้านายผู้ใหญ่ๆเพิ่นก็ มาเฮ็ดอุดหนุนให้บักหลาได้เป็นคนดีบัดนี้ก็เป็นคนดีซะเด้อ
นอกเหนือไปจากการบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชทั่วไปแล้ว ตำรวจภูธรภาคสี่ก็ได้ดำเนินโครงการ Police Family เพื่อบำบัดรักษาข้าราชการตำรวจที่มีปัญหาสุขภาพจากการดื่มสุรา หรือมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้สารเสพติด เพื่อพัฒนาบุคลิกภาพ ฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของข้าราชการตำรวจ ดำเนินการอบรมรุ่นที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีข้าราชการตำรวจเข้ารับการบำบัดรักษาจำนวน ยี่สิบเก้า ราย และอบรมรุ่นที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีข้าราชการตำรวจเข้ารับการบำบัดรักษาจำนวน สี่สิบเก้า ราย อย่างไรก็ตามการดำเนินโครงการนาคาพิทักษ์รักประชา แม้จะมีจุดเด่นเรื่องการบูรณาการ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นยังคงมีปัญหาสำคัญที่ทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน คือ สถานที่บำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชไม่เพียงพอ รวมถึงการขาดบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทางในการบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวช ส่งผลทำให้ไม่สามารถนำกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเฝ้าระวังสูงสุดออกจากชุมชน เพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาตามวัตถุประสงค์ของโครงการได้ ท้ายสุดนี้ตำรวจภูธรภาคสี่จะดำเนินการและพัฒนารูปแบบการดำเนินโครงการนาคาพิทักษ์รักประชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ของชาติ ยุทธศาสตร์ของรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อมุ่งเน้นการป้องกันปราบปราม และลดอาชญากรรมความรุนแรงอันเกิดจากผู้ป่วยจิตเวช เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ความอุ่นใจให้แก่พี่น้องประชาชน อีกทั้งยังเป็นการสร้างเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป โครงการนาคาพิทักษ์รักประชา มีดีอย่างนี้นี่เอง ใฝ่คุณธรรม เชื่อมั่นศรัทธา เป็นที่พึ่งพาของประชาชน ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจภูธรภาคสี่
ตำรวจภูธรภาคสี่มีความยินดีบริการประชาชน สีกากีทุกคนพร้อมบูรณาการปกป้องคุ้มภัย นาคาพิทักษ์ รักประชาสุดจิตสุดใจ สังคมมีความหลากหลายแต่ตำรวจไทยก็ไม่เคยย่อท้อ